มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศเลยกะ ลักหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง <laughs> น้องเอ้ยเร็วบ่แม่นลักหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่ได้อยู่เฮือนแล้วบัดทีนี้แหละแย่นงัวกินซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบอกมาบ่แม่นบอกตัวเองได้นี่
โดยเฮาก็เลยสิมาเอาหน่อไม้เมื่อแกงพี่น้องเอ้ยเนาะลุงจงเพิ่นก็ว่าให้กินโลดเพิ่นน่ะเอาเลยจังคอยบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อไม้เกิดเนาะ
หน่อไม้อันนี้คือหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ยเนาะคือหน่อไม้ที่ว่าเฮาปลูกเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เกิดจากอันตามธรรมชาติสบายดี
เอาสบายดีไหม
สบายดีป้าลุง
สบายดี สบายดีป้าลุง
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งมาค่ะนั่งมาค่ะนั่งมาค่ะ นะครับ
ว้ากะสิโคกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหนีฟ้าหนีฝนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเอาหน่อไม้มาให้แม่ตุ้ยเฮ้ยตุ้ยเตรียมแกงบ่เจ้า
โอ้
แกงแรง <laughs>
สวัสดีเอ
นี่ตาก็มันเพิ่ง้เลิก
ย
กินแต่หน่อไม้บ่ได้ว่าจมตาบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เปิดภาพมากะเสียงวอกเอียกวอกเอียกพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้กะบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเนาะซุ่มเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนหากะยาตกเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็แดดส่องมาแล้วน้อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะพวกพ่อกับแม่น้องนิวคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยหาพลาดเลยเด้พี่น้องเอ้ยผู้ทางลูกสาวกะหิวคู่อย่างเด้ผู้น้องนิวเอ้ยโดยผู้พี่น้องเอ้ยถามแม่หน่อยกว่าว้าผู้น้ำลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีพ่อบุญมาให้พ่อบุญซื้อปลามาปล่อยพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำขึ้นหลายแล้ว
บางเทื่อกับบ่รอด
ฮะ
ถ้าฝนตกบ่เลยถ้าฝนตกเรื่อยนี่น่ะสิน้ำหลายอยู่ถ้าว่าฝนบ่ตกน้ำมันหนาสิลุบลงแล้วนี่
โดยสบายดีป้าลุงนะลูกล่ะ
มันหนา โดยสบายดีป้าลุง
โดยจะสิไปใส่
นิวสิมาเอาหอยลงไปปล่อยลงสระ
โดยเพราะว่าเบิ่งหาให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยดอกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหอยจูบพี่น้องเอ้ยเนาะหอยจูบหรือว่าหอยคมอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะหอยขี้คมแต่ว่าบ้านแม่น้องนิวห้องหอยจูบพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มีปลาบ่นิวก็เห็นบอดพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทั้งพ่อเค้กเพิ่นก้านมาแล้วบัดที่นี่เพิ่นบ่ซื้อบ่ลูก หือ
เพิ่นบ่ซื้อ
โอ้โห เพิ่นบ่ซื้อก็เลยเอามาปล่อยบาดนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นซื้อแต่หอยขี้กระต่ายพี่น้องเนาะซื้อแต่หอยปากกว้าง แต่ว่านี่เป็นหอยจูบเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อพี่น้องเนาะน้องนิวก็เลยเอามาปล่อยพี่น้องเนาะ ปูนมีลูกฮวกได้พี่น้องเอ้ยลูกดิกลูกดิกลูกดิกอยู่น้ำเฮาก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำหลายแล้ว
ลูกกบเนาะ ลูกกบ
<coughs>
ลูกพวก
โดยไปลูกไปล่างกระถางแล้วไป ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่อินแม่อินสิไปไส
พี่มาพี่ เฮาสิมาเบิ่งหน่อไม้กัน เฮามื้อนี้เฮาสิมาลักหน่อไม้ลุงจง <laughs> ปูก้าเฮากับพี่น้องเอ้ยเขียวขึ้นมาแล้วเนาะ ก็ได้3-4 มื้อ4 มื้อ5 มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อที่ว่า พอน้องนิวเพิ่นไป ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้อวานก้าเฮา ตอนนี้ก็เขียวอมตุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พี่
ว่าเอาบะสีดาก่อน
ตัดภาพมาพี่กะ สองแม่ลูกเฮาสิพากันไปเอาหน่อไม้เมื่อแกงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อไม้ก็บ่แม่นหน่อไม้ของตัวเองซ้ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อไม้ของลุงจง
โดย
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มาเอาแล้วเพิ่นบอกว่างัวสิกินแล้วเพิ่นก็ให้ น้องนิวไปเอา
โดยให้เฮาไปเอาบัดนี้ โดยเพราะว่าเพิ่นบ่มาอยู่เพิ่นบ่ได้มาอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เฮาสิไปหาทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เราบ่ได้มาอยู่เฮือนแล้วบัดที่นี่แหละงัวเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ งัวเข้าสวนเพิ่น ก็เลยย่านกินหน่อไม้ซื่อๆเพิ่นว่าก็เลยว่าให้แม่น้องนิวไป เอามาแกงพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ไข่แม่ดีกว่า อ๋อโอเค
แม่อินอัดเด้อ
ขอบใจ <laughs> ลูกอัดเลยแม่ พูดมาเลย อ่ะตู่กันใช้ขึ้นหันบ่ลูกนะ โอ้โห ตรงนี้ก็ขึ้นได้วะ ระวังเลยลูก อ๋อใส่แม่ได้จ้ะ <laughs> แม่อีจะขึ้นได้บ่บาทนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวน้องนิวจับกล้องให้
อ่ะ
เฮ็ดบัดนี้แม่อิน
<laughs> ไม่เป็นไรอยู่ วายพี่ดินกับมือลูกอาย พี่น้องเอ้ย บืนหัวแล้วเลยเนาะ
เลย
แหละไปหาเบิ่งหน่อไม้เฮาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหน่อไม้เฮาเด้หน่อไม้ลุงจง <laughs>
เราเป็นหน่อไม้ตัวเองในบัดนี้
โดย
ป้าตุ๊
โอ้มีพี่น้องเอ้ยเนาะ จึงพ่อเพิ่นจึงบอกมาเอาพี่น้องอะเนาะยันงัวกินเดี๋ยวห้อยตีนงัวหลายซ้ำน้องนิว เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7หน่อน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่ โอ้พี่น้องนิว
หืม
นี่ก็มี
หากำลังเกิด
กำลังแตกเนาะ
เลย
พี่น้องมา
เบ็ดเต็ม
ก่อนอื่นกับแม่น้องนิวกะ ขอกราบสบายดีสบายดีเลยสวัสดีเด้อพี่น้องอีกเทื่อหนึงพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา เลาะ ชมบรรยากาศเลยกะ หลักหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง <laughs> น้องเอ้ยนิว บ่แม่นลักหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่ได้อยู่เฮือนแล้วบัดนี้นี่แหละยันงัวกินซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบอกมาบ่แม่นบอกตัวเองได้นี่
โดย เฮาก็เลยสิมาเอาหน่อไม้เมื่อแกงพี่น้องเอ้ยเนาะลุงจงเพิ่นก็ว่าให้กินโลดเพิ่นน่ะ เอาแล้วจังค่อยบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อไม้เกิดเนาะ
หน่อไม้นี่คือหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ คือหน่อไม้ที่ว่าเฮาปลูกเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เกิดจากอัน ตามธรรมชาติที่แม่น้องนิวเคยไปหานะพี่น้องเนาะที่แม่น้องนิวเคยไปหานะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันนี้คือ หน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เลี้ยงนอก
โดยผ่านไปแล้ว หนึ่ง โอ้ แล้วก็
สอง
สอง <laughs> โอ้
สาม
สาม
สี่ สี่
ขนาดว่าเพิ่นบ่ได้นั่นนี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้แปลงเนาะบ่ได้แปลงแล้วก็บ่ได้ใส่ฝุ่นก็ยังออกหลายพี่น้องเนาะเพราะว่าเรามาจูดซื่อๆพี่น้องตอนนั้นเรามาจูดเลย จูดไผ่จูดอันนี้แล้วก็ เลยออกพี่น้อง แค่น้องเลยน้องนิว
หืม
อยากอ่านแล้วลูกว่าน้ำปลาลุงหน่อยกว่าจ้ะปลาลุงให้คิดฮอด
ดีได้หากอะไรสี่อันหาอันนี่ปลาลุง หน่อไม้ใหญ่เนาะหน่อไม้เลี้ยงน้อง
มากินแกงหน่อไม้ตอนแลงน้ำน้องนิวเด้อ
ห้าอันหก อัน หกอันบ่แม่อิน
โอ้ย น้องงัวบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตัวนี้พร้อม
เจ็ดอัน
ออกห่างนอกเลยพี่น้อง ออกห่างกอเลย
ออกบ่น้ำกอเนาะแม่ดีเนาะ
แม่ แม่ตุ้ยเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า อ่อนเนาะ ขาว
อ่อนขาวบ่
เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่น้องนิวไปเก็บผักขะแยงอ่อนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตุ้ยเพิ่นก็เลยอยากแกงหน่อไม้ว่าซั่น
อยากแกงหน่อไม้ใส่ผักขาแยง
โดย ใส่ผักขะแยงอ่อน
ผักขะแยงเฒ่า <laughs> ได้เบิดแล้วบ่บัดนี้ มี8อันเอาแม่อิน
อ้าหมกหุ่งแล้วใหญ่แล้วได้เอ้ยนิว
ป้าผู้ป้าลุง
เนาะ
ป้าลุงเห็นอยู่บ่นะจักว่ามืดอยู่บ่จักอันนี้ จะเอาหมักหุ่งมาตำกินก่อน <laughs>
หมกหุ่งจะเอามาให้เด้หวาน
อ๋อเอามาแต่เฮือนป้าเตอร์พุ่นเนาะ
โดย
เพิ่นตำบักหุ่งเมื่อวานนี้
ไปเอาให้จ้ะลูก
ป้าเตอร์แหละ แล้วก็มีแม่เอื้อยซิมแล้วก็มีแม่น้องชลินมากินตำบักหุ่ง
เพิ่นตำบ่ พอดีแกงแซ่บพี่น้องเนาะสำนี่
ปลาลุงเอ้ย
ลายก็บ่แซ่บ
ได้อันกับบ่แซ่บเนาะแม่เนาะ
โดย
น้องไม่เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เลี้ยงน้องนี่คือแซ่บพี่น้องเนาะอ่อน แม่น้องเนยอยากปลูกอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่า บ่มีอันนั้น ปลูกบ่ค่อยติด เพราะว่างัวพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อแขกนั่นก็งัวกิน แบะ กินใบเพิ่น
เอาแบ่เข้าไปได้แนวใด
อ้าวเข้าไปในหมุนในขวดแหละ อ่ะ นี่
ได้แล้ว
ไป
เอาไม้ขาวสำหรับแม่อิน
โดยเพราะว่าพ่นปลายเด้
ป่นปลายให้ไม้ขาว
ผมไว้พี่น้องเนาะไว้ให้เพิ่นออกอีก โอเค
ปลาย บ้า
ต้นหุ่งแล้วก็เป็นซองงามเลย พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนนะเพิ่นหักครึ่งไปแล้วเนาะ ลมมาแล้วพายุมา แล้วก็หักต้นเพิ่นไปครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ย หมาเพิ่นเป็นไปอยู่พี่ใดพี่น้องเอ้ย เป็นขันเป็นขันคือ
เดี๋ยวลงเดี๋ยว เวลาหมักคุงเบิดก็สิมาเอาอยู่พี่เนาะแม่อินเนาะ
<laughs> มาหลักเอาเราอีกดิ หลักเอาของลุงตู่อีก ไป มา
บ่แค่เพิ่นมาป้านข้างหน้าเลย
ขอนั่นดิ ขอนั่นมีบ่
ฮะ
ขอนั่น
น้องนิวบ่ฮู้
งัวเข้ามาพี่น้อง
ไปเบิ่งไป
งัวเข้ามาเพื่อนเรา โอ้มีอยู่นิ้ว อันนึง <laughs> เพราะว่านี่เพิ่นบ่ได้เผาเด้พี่น้อง เราบ่ได้แต่งเนาะ
โดย
เราบ่ได้แปลงหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยบ่มี ได้หน่อเดียว นี่ แต่ว่าก็น้อยกินอีกหลายน้อยนิ้วเนาะ
โดย
มีว่าต้นมะกะทินลูก มะกะทินมีบ่
กงนี่กกนี่มีบ่งกระเล่นด้วย
ไหน
นี่กงนั่นน่ะ
กูไหนอ่ะ
บ่งกระเล่น
<laughs> เดี๋ยวนิ้วหมักตัวแม่
<laughs> แม่อี
ไปบาท
หลายๆตึกอยู่ได้9อันเนาะ
เลยขอละไม่เด้อลุงจง
อัน
นี่เฮาไปหลักพี่น้องให้เฮาคอ ไป มาแม่ถือให้ อ่ะ
โอ้รักแท้
พี่น้องเนาะ เรียบร้อย ออกบาดนี่ ปรุงไว้ก่อนเลย ค่อม ไอ้นี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย ระวังนะดูเอ้ย ออกอะไรบ่ ระวังเด้อได้บ่ให้แม่อุ้มบ่ ระวังเลย พี่น้องเอ้ย กางเกงสีชมพูโหลดเลย ต่ำว้าว <laughs> อ่ะยังแต่แม่นี่แหละออกยาก มา อ่ะเอาใหม่ออกก่อน ใช้ระบาดนี่
ได้บ่บัด
ได้สิ นี่ตอนออกนี่สิง่ายอยู่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเขาเหยียบดินทั้งนั้นสูงพี่น้องเลยเนาะ ไปเจ้าถือเสียมบ่ลูก โอเค ไปบัดนี้เมื่อเตรียมแกงหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะ เตรียมแกงไว้แกงแรงพี่น้องเลยเนาะตอนแรงค่ำๆเพิ่นแหละ มื้อเช้านี่กิน กับข้าวกันยังเอ้ยนิว
กินข้าวกับ ต้องเงี้ยวไป
กินข้าวกับหยังอ้าว
บ่ฮู้ ลืม
กินข้าวกับแกงเห็ดพี่น้องเลยเนาะ แกงเห็ดแม่น้องนิวไปหากับเอ้ยนิวเพิ่นและกับ
แกงเฮ็ด
แม่น้องคอปเตอร์พี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดมื้อเช้านี้ก็ได้อยู่พี่น้องเลยเนาะแกงบาทนึง เห็ดเพาะพี่น้องเลยเนาะเห็ดเพาะเห็ดหวาย
เฮ็ดนา เฮ็ดนางโหดบ่ได้ชนะ
โอ้ยท่านได้ออกล้อเห็ด หลังงกพี่น้องเอ้ย ไป เอ้ยพี่ตัดภาพมาพี่กับพี่น้องเอ้ยหกเฮือ ฮัลโหลเล่าพี่น้องเพราะว่าฮุบฟ้านี้ฟ้านี้ผลมัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้ายคนมาใช้ส่งเอ้ย เฮ้ย วินนะ คนมาใช้ส่งเอ้ย
อันนี้เสียงรถแล้วก็พระเบิ้ง
บ่ อ่ะสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าขยาวน้องลูก
สวัสดี
วินเอ้ย วิน สบายดี
เอาสบายดีไหม
สบายดีป้าลุง
สบายดี สบายดีป้าลุง
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งมาค่ะนั่งมาค่ะนั่งมาค่ะ นั่งครับ
กระซิวโคกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหนีฟ้าหนีฝนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเอาหน่อไม้มาให้แม่ตุ้ยเฮ้ยตุ้ยเตรียม แกงบ่เจ้า
โอ้
แกงแรง
เดี๋ยวนี้
สวัสดีเอ
เดี๋ยวนี้ตาก็มันเพิ่ง้เลิก
ย
กินแต่หน่อไม้ไม่ได้ว่าจมตาบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
โดย
สบายดีฝนตกดีใจ
โดยฝนตกดีปีนี้เนาะแม่เนาะ
ไป ข่าวหน้ากับข่าวข้าบ้านกันหน้าเลย
โดย ให้แน่ปีนี้พี่น้องเอ้ย
จ้าน้ำก็ได้สามตาที่ตาเลยดีใจแล้วบัด
โดย
ว่าวิ่งเนี่ยก็ลำหน้า
เอ้ยเจ้าไปดีโดเลยเอ้า เฮ้ยคนมาใช้ชงว่านี่ว่าเหี่ยวดูไม่ตุ้ยมาใช้ชงให้ บ่ดูมันได้ไปเป็นป้าลุงเอ้ยคนน้อยนี่นะสุดจนดำเบิด สุดกาซักน้ำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนบ่ตกเอ้ยแม่น บ่แดด 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น 2-3 มื้อแล้ว 4-5 มื้อแต่มื้อพอบุญไปพี่โหโหโห ดิโดดิโดดิโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอยากมานะแม่เร็ว ฮะ โอ้ เอ้ยยังไม่ได้กินเลยกูเลย
บ่มาตู้ใจดีอยู่ตู้ใจดีแล้วสิแกงก็ไม่แล้วมันนี่ค่ะ
อ่ะใช่ไหม ฮะ ห้องตู้ไปห้องตู้กินไป
สิแกงมาตู้สิแกงไว้แล้วมาตู้เอ้ยค่ะ
ห้องตู้กินแกงใหม่ไปอยากได้ไหมพี่น้องอยากได้กล่องอยากได้โทรศัพท์แม่เลย โอ้ไปไปสาพี่น้องเลยเนาะไปสาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องนิวก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเลยเนาะ จ้ะ ฮะ เลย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  เลย ใส่ น่ะ
แบ่แบ่แบ่มาอยู่
แบ่หน่อย ไปสาพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แมงนิวก็สิได้ขอตัวไปเลยเด้อพี่น้องเลยเนาะเว้ยไปเตรียมหน่อไม้ไว้แกงให้แม่ตุ้ยก่อนพี่น้องเลยเนาะต้มไว้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ ไว้แกงตอนแลงพี่น้องเลยเนาะ ไปสาพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้
สบายดีป้าลุ
อเนาะ เด้อ
งบ๊ายบาย
เด้อสบายดีลูก วินเนอร์ สบายดีเพื่อพอบุญมานี่ลืมแล้วพี่น้องวินเนอร์ลืมแล้วไปโดนหมด โอ้ยไปแล้วสาพี่น้องเลยเนาะ